ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวของวอลเลย์บอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเพราะว่าค่ำคืนที่ผ่านมาสองสาวของเราครับที่เล่นในลีกของตุรกีท่านผู้ชมลงทำการแข่งขันในนัดแรกประเดิม โอ้โหต้องยอมรับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งนะครับชัชชุอร มกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศนะครับลงทำการแข่งขันให้กับทางสโมสรต้นสังกัดอย่างสโมสรเซริเย่พาทีมเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทางสโมสรเจ้าบ้านอย่างชิโกต้าช็อปนะครับไปด้วย3-2 เซตนะครับท่านผู้ชมครับเซตแรกเนี่ยชนะไปก่อนนะครับ25-21นะครับมาเซตที่2นี่แพ้ไป25-20แล้วก็แพ้ในเซตที่3นะครับ25-20เหมือนกันและเรามาพลิกนะครับชนะได้อีกครั้งในเซตที่4 25-21ครับแล้วก็มาดวลกันในเซตที่5ท่านผู้ชมครับเราแพ้ไปเพียงแค่2แต้มแต่เพียงเท่านั้นนะครับ15-13 เกมนี้ไม่ใช่สู้ไม่ได้ท่านผู้ชมครับสู้ได้แต่มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในเซตที่2เหตุได้อย่างชัดเจนมากนะ ทิ้งคะแนนห่างไปค่อนข้างเยอะนะครับ10-2อ่ะท่านผู้ชมครับแต่โดนแซงชนะได้ในเซตที่2นี่ผมเงือดไหลนะครับวอลเลย์บอลครับวัดกันที่ความละเอียดแหละท่านผู้ชมครับคือหลายๆจังหวะเนี่ยคู่แข่งอย่างชิโกต้าช็อปเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าจะมีลูกฮึดท่านผู้ชมครับมีก๊อก2ก๊อก3มาโดยตลอดนะครับแล้ว เกมรับเขาค่อนข้างเหนียวแล้วก็บล็อกดีด้วยท่านผู้ชมครับครบเซตเลยเมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากที่แพ้ให้เราไปก่อนในเซตแรกนะครับ25-21เนี่ยนะครับทำให้พวกเขาฮึดนะดูแล้วเนี่ยเจ้าบ้านฮึดนะครับแล้วก็กลับมาพลิกเอาชนะเราได้ผมนึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ง่ายของสาวไทยแล้วนะเพราะว่าเซตที่2นี่มันตามไปเยอะมากท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องวัดกันถึง5เซตเลยทีเดียวนี่แหละครับวอลเลย์บอลของตุรกีท่านผู้ชมครับพลิกไปพลิกมานะฮะกระพริบตาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเร็วมากท่านผู้ชมครับแป๊บๆเนี่ยฮะห่างกัน8แต้มเนี่ยทันแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นลีกที่มีคุณภาพเอามากๆเลยทีเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องติเลยคือโอ้โหหาที่ชมยากมากท่านผู้ชมครับ หาที่รับชมยากมากนะครับผมหาโอ้โหกว่าจะเจอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะท่านผู้ชมครับและเป็นอะไรที่แปลกมากว่าทำไมเขาถึงไม่ถ่ายทอดสดคู่เรา <laughs> ไปเน้นคู่ใหญ่นะฮะโอ้โหถ่ายกันมันมุมกล้องสวยด้วยนะครับพอมาดูมุมกล้องของเราท่านผู้ชมครับตามภาพเนี่ย เหมือนมีกล้องตัวเดียวสายไปสายมาแล้วครับท่านผู้ชมครับอ้าวนะครับไหนๆก็มาดูตรงนี้แล้วนะครับมาดูไฮไลท์กันดีกว่าท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้คิมเบอร์รี่ครับซัดเปี้ยงเขาให้แล้วครับ ได้แต้มไปสำหรับซาลิเย่ท่านผู้ชมครับบุ๋มบิ๋มนะครับเพียวของเราก็ยังคงเป็นตัวหลักให้กับทางสโมสรอย่างต่อเนื่องนะครับในการเสริมทัพคิมเบอร์รี่มาค่อนข้างแม่ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับดูนะฮะการยืนเนี่ย ทั้ง บุ๋มบิ๋มแล้วเพียวเนี่ยฮะเล่นเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับจังหวะนี้ได้ง่ายๆเลยครับลูกตบ ลง3เมตรไป จังหวะต่อมาครับเสิร์ฟมาคู่แข่งครับดักได้ดีล่ายกให้คิมเบอร์รี่ซัดเปี้ยงไว้ไม่ตายครับเหนียวจังหวะนี้เอาคืนบ้างหยอด ดีล่ายังเร็วลิเบโรยกให้ชัชชุออนชกบอลไปข้างหน้าแต่ยังติดบล็อกอยู่ทีนี้ไหลขึ้นมาข้างหลังโอ้โหคิมเบอร์รี่ซัดเปี้ยงเขาให้เนี่ยแหละครับความหนักหน่วงของเธอครับ นักตบสาวเยอรมันท่านผู้ชมครับดีกรีทีมชาติเยอรมัน นี่แหละครับดวลกับไทยของเรามาแล้วครับโอ้โหด้วยซ้ายท่านผู้ชมครับนี่น่าจะเป็นเทคนิคของโค้ชนะครับที่หานักตบที่ถนัดมือซ้ายเนี่ยเข้ามาเล่นหัวเสานะครับเพื่อตบหนีนะจังหวะนี้โดนหยอดโอ้โห คิมเบอร์รี่ถอยแล้วคิมซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้ ยังไม่ตายครับคู่แข่งจะเอาคืนบ้างเราบล็อกไว้ได้ครับน้องบุ๋มบิ๋มของเราและทีนี้มาฝั่งนี้บล็อกขึ้นได้อีกสุดท้ายแล้วเราได้แต้มไปครับโอ้โห นี่แหละครับ ดูจากรูปร่างนี่ ชิโกต้าชอบใหญ่กว่าเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับคิมเบอร์รี่กดจังหวะนี้ยังไม่ตายครับโอ้โหดูเธอกดนะลีลาไหลมาให้อีกคิมโอ้โห สองดอกซ้อนนะครับสะใจมากครับโอ้โหก้นเพื่อนแดงไปแล้วเดินมาตบอย่างสะใจเลยแม่จังหวะนี้คู่แข่งยกมาหัวเสาซัดแก้มาก่อนโอ้โหแต่กลับกลาย เป็นดีซะงั้นนะครับ แม่ เป็นลูกทัชสองจังหวะนะครับเอามาดูอีกหนึ่งครั้ง ดูครับภาพช้าครับจังหวะของคิมเบอร์รี่ซัด เธอเทขึ้นมานี่ ด้วยซ้ายนี่เตรียมหายไปเลยครับเสิร์ฟจังหวะนี้ครับ คู่แข่งซัดกลับมาหัวเสาชัชชุออนเราขุดขึ้นมาครับจังหวะนี้เพียวจัดให้เลยครับแต้มนี้ของ อัชรพรคงยศครับดูภาพช้าเธอขึ้นจังหวะนี้ตบหนีนะฮะฉีกเข้าไปทางด้านซ้ายนู่นแหละครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยสวยเลยครับได้เฮกันไป ดูความสะใจของสาวๆนะครับ ดูครับ ภาพก็ไม่ค่อยชัดซะแล้วจังหวะนี้เทขึ้นมาโอ้ย ยังดักไว้ได้ครับคิมแล้วให้เพียวตบจังหวะนี้ติดบล็อกอยู่แล้วคู่แข่งก็ยังคงเหนียวแล้วสวนคืนมาบ้างโอ้โห ติดบล็อกเราแต่เขาได้ครับท่านผู้ชมครับแต้มนี้ฮะ ช็อตต่อมาครับ ดูครับยกมาตรงกลางโอ้โหกะจะหยอดแต่เขา เนี่ยฮะลีกระดับโลกครับจะมาหยอดอย่างนี้ไม่ได้ครับเหมือนถวายพานให้เลยครับท่านผู้ชมครับดูช็อตต่อมาครับคู่แข่งเสิร์ฟครับ เตรียมไหลมาแล้วครับพี่โอจังหวะนี้ซัดเปียงเขาให้แต่ยังไม่ตายครับเขาเอาคืนบ้างจังหวะนี้โอ้โห ดูครับ <laughs> ดูครับความหนักความหน่วงของเธอครับ มาดูช็อตต่อมาครับเสิร์ฟไปครับ เรารับได้เพียวขึ้นหัวเสาจังหวะนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับอัชราพรคงยศครับ โอ้เล่นเอาหมอบเป็นกระแตกันไปเลยนะฮะเอาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ยกสวยครับลีล่าครับลอยมาแล้วครับโอ้โหเนี่ยฮะเรียบร้อยเลยครับขุดไม่ทันแล้วครับลิเบโร่ เตะก็ยังไม่ทันเลยครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ ดูช็อตต่อมา รับจังหวะนี้ไม่ดีครับเสิร์ฟแรกดีของทางซาลิเย่ท่านผู้ชมครับมาดูช็อตนี้ช็อตต่อเนื่องครับคู่แข่งซัดเปี้ยงเขาให้ออกครับ แต้มเราได้ครับโอ้โห scoreboard ครับขึ้นครับเซตสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นเซตที่แหม่ วัดกันอยู่พอสมควรแล้วครับอ้าวคู่แข่งเสิร์ฟไปดีลายกสั้นโอ้โหจังหวะนี้เล่นเร็วท่านผู้ชมครับบุ๋มบิ๋มมาช่วยเลยก็ยังควักไม่ได้ดิโบโลยกขึ้นสูงแล้วคิมเบอร์ลี่โอ้โหลอยมาแต่ก็ยังไม่ตายจังหวะนี้เขาเอาคืนบ้างสุดท้ายแล้วยังไง ยกขึ้นมาหัวเสาบุ๋มบิ๋มซัดเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โห แม่เล็กพริกขี้หนูจริงๆดูครับบุ๋มบิ๋มของเราถอยหลังรอแล้วครับลีล่าเห็นเพื่อนอย่างนั้นก็ซัดเปี้ยงเลยครับโอ้โห แม่ตบด้วยขวาจังหวะนี้นะครับเข้าในเรียบร้อยเลยครับ แต่งตัวเฮโลวีนนึกว่ากุมารนะครับโอ้โห เจ้าแมวน้อยของเราสุดยอดจริงๆครับเอาละฮะ เสิร์ฟมา คู่แข่งเอาคืนบ้างโอ้โหจังหวะนี้เหมือนบอลทัชเอาเราดูอีกครั้งหนึ่งบุ๋มบิ๋มโอ้โห ตายไปเลยนะนาดครับดูครับจังหวะภาพช้าบุ๋มบิ๋มตบจังหวะนี้ <laughs> ดูครับเอาวิ่งลุมกันหาลูกบอลฮะโอ้โห ระดับโลกก็ระดับโลกเลยครับเอานะฮะเสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่งต้องแก้ไปก่อนแล้วครับคู่แข่งยกสูงๆแบบนี้เข้าทางแล้วครับดีล่าเลือกแล้วให้ใครโอ้กิมเบอร์รี่จัดให้เลยครับดูภาพช้าครับตัวเลือกเยอะมากครับแต่เลือกให้มือหนักๆซ้ายหนักๆอย่างคิมเบอร์รี่ครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับมา ช็อตต่อมาลิเบโรยกอีกแล้วคิมเบอร์รี่หยอดทีเดียวโหมีทั้งหนักทั้งเบาแต่ยังไม่ตายเขาเอาคืนยังขุด จะขุดยังไงครับหมดปัญญาขุดเหมือนกันนะผู้ชมครับเจอ3 เมตรแบบนี้ดูภาพช้าฮะ โอ้โหนึกว่าจะได้แล้วครับดูลอยมาครับ3 เมตรจังหวะนี้โอ้ยตายแล้วเอ้าดูช็อตต่อมา บุ๋มบิ๋มเรารับได้เอาคืนบ้างบิ๋มโอ้โหจังหวะนี้ยังติดคิมเบอร์รี่ลอยข้ามไปเขาจะเอาคืนโอ้โหตบออกเราได้ครับท่านผู้ชมครับแม่แต้มนี้ได้เฮบุ๋มบิ๋มเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาแล้วทีนี้คู่แข่งซัดเปี้ยงเข้าให้อู้หูขุดขึ้นมาเข้าทางเราแล้วเอาคืนบ้างจังหวะนี้โอ้โหสะใจเหลือเกินแม่สาวเซริเย่ครับเบอร์5จังหวะนี้ยังไม่หยุดไม่หย่อนคนพาก็จะเอาไม่อยู่เหมือนกันเอาโหจังหวะนี้ ต้องหยอดแล้วครับโอ้โหแล้วได้ด้วยท่านผู้ชมครับสุดจริงๆครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์ครับในค่ำคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับถือว่าเราสู้กันได้สนุกแล้วก็สองสาวไทยของเราก็ทำกันได้อย่างเต็มที่นะครับเกมแรกอาจจะยังจูนกันยังไม่ติดนะท่านผู้ชมนะครับดูกันไปยาวๆให้กำลังใจพวกเธอกันไปเยอะๆนะครับเพราะว่านัดต่อไปเนี่ยนะฮะทางสโมสรซีเย่นะครับจะเจอศึกหนักเช่นกันนะครับจะเจอกันกับทาง iBank ท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีสตาร์ดังอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงครับในลีกของตุรกีเนี่ยท่านผู้ชมครับทุกทีมมีสตาร์ดังหมดระดับโลกนะครับก็มากองกันอยู่ที่นี่หมดแล้วฮะท่านผู้ชม <laughs> นะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกท่าน